สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titans นะครับ และวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็น Deinochirus หรือที่เรียกสั้นๆว่าเป็ดหรือ Dax นั่นเองนะครับ คือผมเคยทำคลิปมาแล้วนะสำหรับเป็ดตัวนี้ เคยทำคลิปมาประมาณหนึ่งปีได้แล้วมั้ง อี พี ไหนผมก็จำไม่ได้นะ ถ้าหากใครยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ และก็เรื่องประวัติของมันผมจะไม่เล่านะ เพราะว่าผมเล่าในคลิปนั้นเรียบร้อยแล้ว และก็คลิปนั้นเนี่ยผมก็ทำมานานแล้ว ทำมานานประมาณได้หนึ่งปีแล้วเนาะ ก็คือในคลิปนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่เดินไปวันๆ แล้วก็ว่ายน้ำเล่นไปวันๆเนี่ย ไม่ได้ต่อสู้อะ เพราะงั้นผมจะมาลองทำคลิปแก้มือดูอะ เผื่อมีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ และก็คลิปของเป็ดเนี่ยผมเพิ่งทำไปคลิปเดียวเองอะ โอเค ถ้างั้นก็มาเริ่มเลือกเพศเลือกสายพันธุ์กันดูนะครับ มาดูว่าเพศแต่ละเพศและก็สายพันธุ์เนี่ยจะต่างกันประมาณไหนอะ เพศหญิงกับเพศชายจะต่างกันที่สีนะครับ ชายก็จะสีส้มหญิงก็จะสีขาวนะ เนี่ย ใครชอบเล่นเพศไหนก็สามารถเลือกได้ ส่วนสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ balance ก็จะเป็น ปกติประมาณนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็น defense defense จะไม่มีขนที่แขนนะ และก็จะไม่มีหงอนบนหัว และก็ speed speed จะไม่มีขนตรงหางนะ ถ้าสังเกตดูนะครับ ก็ดูง่ายอ่ะ ส่วน balance เนี่ยก็จะมีขนที่แขน เดี๋ยวผมจะมาเล่น defense ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เรามาโซโล่ และก็เป็ดเป็นตัวที่เดินช้า จะเอาถึกๆไปเลย โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้เกิดมาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้อยู่ที่ป่านาทึบของ hunter นะ และเหมือนจะมีการสู้กันเกิดขึ้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันคือตัวอะไร แต่เท่าที่ได้ยินเสียงคล้ายๆกับ เหมือนจะเป็นกินพืชกับกินเนื้อตีกันหรือเปล่า นี่ไง อยู่ข้างหน้านี่เอง มีตัวที่มีแผลเต็มตัวด้วย เดี๋ยวว่ายน้ำดำน้ำไปด้วยอะ ไม่รู้ว่าตัวอะไร ถ้าเราโผล่ให้มันเห็นเนี่ยอันตรายนะ เฮ้ย มีตัวโดดลงน้ำ เดี๋ยวนะ สู้กันในน้ำเหรอ เมกาลาเนีย และก็ อ๋อ สเตโก เฮ้ย สเตโกดำน้ำ สู้กับเมกาลาเนียในในน้ำเลย แต่เมกาลาเนียเนี่ยแผลเต็มตัวเลย น่าจะใกล้ตายแล้ว ถ้าเราไปซ้ำจะได้ไหมเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบว่าเซิร์ฟพวกแบบ Official เนี่ยก็คือไปซ้ำเราจะได้ trophy เลยนะ Community เนี่ยก็คือมันโตเร็วอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องล่า trophy นะ เนี่ยมันยังตีกันอยู่เลย เฮ้ย สไปโนมา โอ้ สไปโนกัดสเตโกตายเลยคำเดียว อีกัวว่ายน้ำถอยเลย เดี๋ยวเราหนีดีกว่า มีตัวเยอะเกิน เฮ้ย ตรงนี้ขึ้นได้ ผมว่าผมต้องอพยพหนีจากป่าหนาทึบของ hunter แล้ว เพราะว่าที่นี่อันตรายเกินอ่ะ เฮ้ย สไปโนตามมา สไปโนมันตามผมมา ไม่นะ มันจะวิ่งตามเราทันจริงเหรอ เฮ้ย มัน มันตามทันน่ะ ผมยังเป็นตัวเด็กแน่เลย มันเลยตามทันน่ะ โอ้ มันกัดโดนผมด้วย ตบโดนด้วย โอ้ย บ้านะ โอ้ย มันไม่ปล่อยเราเลยอ่ะ มันจะกินเป็ดตัวนี้ให้ได้อะ เกิดมาก็เจออุปสรรคเลยทุกคน อ๋อ stamina มันหมดแล้ว เดี๋ยวกลับไปร้องห้าวใส่สักหน่อย แน่จริงก็ตามไม่ทันดิ <laughs> เดี๋ยวผมไม่กลับไปแล้วนะ ขอมาพักอาศัยอยู่ที่อื่นดีกว่า ยังเป็นจูวี่อ่ะ โดนสไปโนโตเป็นอดัลไล่ละ ถึงเราจะเป็นเป็ด defense ก็เถอะนะ ยังไงก็ไม่ไหวแน่นอน ถ้าสู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะหาที่หลบดีๆก่อนนะ เดี๋ยวพัก stamina ตรงนี้ก่อน เพราะว่าสไปโนยังไงก็ตามเราไม่ทัน stamina เราเยอะกว่า สไปโนอ่ะ ถ้าเจอกันแบบว่าเจอกับเป็ดนะครับ ถ้าเป็ดตัวเล็กกว่าก็สไปโนก็รอดไปอ่ะ แต่ว่าถ้าตัวเท่ากันเป็ดก็สู้ไม่ได้อ่ะ แต่เป็ดว่ายน้ำเร็วกว่า และก็เดินและวิ่งได้เร็วกว่า แต่ถ้าเป็นสไปโนตัวเด็กถ้าเจอเป็ดตัวใหญ่กว่าเนี่ย ยังไงสไปโนก็ไม่รอดเนี่ย เพราะว่าเป็ดมันเร็วกว่าทุกอย่างเลย โอเค เดี๋ยวผมหาที่หลบก่อน จะมารีวิว skill ให้ดูนะ เกิดมาก็เกือบตายอะทุกคน <laughs> ใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยก็ต้องเจออุปสรรคบ้างนะครับ เราไม่ต้องไปท้อนะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นเกม เราเล่นเอาฮาไป อยากใช้ชีวิตแบบว่าเป็นเหมือนไดโนเสาร์อะ ใช้ชีวิตรอดไป แต่ถ้าใครแบบว่าชอบบู๊ อยากสู้ อยากล่าประมาณนี้ก็หาเพื่อน แต่ตัวผมเองก็ล่าคนเดียว หลายครั้งอยู่ ก็เกือบจะทุกครั้งเลยแหละ ล่าคนเดียว ถึงจะมีเพื่อนแต่ว่าบางทีผมก็ไม่เล่นกับเพื่อนนะ เพราะบางบางทีเราก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง ก็คือหาโซโล่ไปไปประมาณนี้ มันก็จะมี skill play ที่สูงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับคนที่ชอบโซโล่นะ โอเค เดี๋ยวมาให้ดู skin นะ skin แรกนะครับ เป็นสีแบ็คเกอร์ สีเติม หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม และ skin ที่สองนะครับ ตอนนี้ก็คือผมปลดไว้เรียบร้อยแล้ว และก็ต่อไปอะ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าใครชอบ skin ไหนอะ skin ไหนสวยก็ใส่ skin นั้นไปเลย เท่าที่เราชอบ แต่ผมจะมาใส่ skin ที่ผมปลดไว้ดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวใส่ไปเลย ส่วน skill นะครับ ตอนนี้ผมยังเป็นตัวจูวี่ มันก็ยังมีแค่ท่ากัด อ่า ใส่ไป แล้วก็ท่าหางนะครับ หางก็จะมีหางฟาดและหางว่ายน้ำนะ แต่ว่าท่ากัดผมไม่ใส่ดีกว่า ใส่ไปก็เท่านั้นแหละ ส่วนการกินของมันนะครับ เราสามารถกินปลาได้ด้วยนะ เวลาเล่นเป็ด แต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ และก็ถ้าหากเราใส่ skill กินปลาแล้ว เราก็สามารถอยู่ในแอ่งน้ำใหญ่ได้เลย อย่างเช่นตอนนี้ผมยังเป็นจูวี่ผมสามารถใช้ชีวิตในทะเลได้นะครับ แต่ถ้าหิวน้ำก็ไปที่น้ำจืดนะ ทำไมผมถึงว่าใช้ชีวิตในทะเลได้นะ ก็คือเราสามารถไล่กินปลาในทะเลได้ ถ้าไปเจอเกาะเกาะไหนที่มีน้ำจืด เราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้เลย ในเซิร์ฟนี้เนี่ยผมจะไม่ทำภารกิจนะ เพราะว่ามันโตเร็วอยู่ และมีคนถามผมเข้ามาเยอะนะ ว่าผมเล่นเซิร์ฟไหนโตเร็วๆ ก็คือผมเล่นในเซิร์ฟออราเนียนะครับ ออราเนียสองและก็ออราเนียสามนะ ออราเนียหนึ่งก็มีนะ แต่ว่าออราเนียหนึ่งกดเยอะ เป็นเซิร์ฟ realism ถ้าเล่นแบบอิสระก็สองและก็สามนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นประจำก็คือเซิร์ฟหลักนั่นแหละ อย่างที่ผมพูดไปอะ ออราเนียไว้ทำคลิป เดี๋ยวผมหาปลาก่อนนะ จะได้กินไหมเนี่ย กะว่าจะสาธิตหาปลาให้ทุกคนได้ดูแล้วก็จะกินให้ดูอะ เวลาเราใส่ skill หาปลา เฮ้ย skill กินปลาดิ ไม่ใช่หาปลา ไม่ใช่เรดาร์นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวดำน้ำดูอะ ทำไมไม่มีปลาเลยอะ คือเป็ดเวลาโตขึ้นประมาณ sub adult นะครับ มันก็จะมีความรู้สึกจะเป็นรูปดวงตานะ ให้ใส่ดวงตาเข้าไปนะครับ เราจะเห็นชัดเลยในน้ำอะ ฮะ เจอปลาละ ถ้าใส่ดวงตาเรามองได้ไกลโคตรเลย คือเราจะเห็นทุกอย่างเลยในน้ำอะ แต่ตอนนี้ผมยังเป็นจูวี่ยังไม่สามารถใส่ได้อะ ไล่กระเบนก่อนนะ ทำไมตบไม่โดนเนี่ย ไปไหน ตบ เออ โดน อ่ะ เราสามารถ จับกระเบนได้แล้ว เดี๋ยวผมจะกินให้ดูเลย อ่ะ กดกลืนเลยนะ งำเข้าไป อร่อยมาก ก็จะขึ้นบัฟของปลานะครับ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรบ้าง เห็นน้องในดิสบอกว่ามันช่วยเร่งรีเลือดได้นะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยใช้วิธีนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปที่เซาเฟสดีกว่า แล้วก็จะไปที่บิ๊กควินเลย เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีน้ำจืดให้กิน และก็ในระหว่างรอให้มันโตนะครับ ผมจะต้องจำเป็นต้องขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะ เพราะว่าผมจะต้องไปนอนรอให้มันโต ในระหว่างรอเนี่ยผมจะไม่ไปไหนอะทุกคนก็เห็นแล้วเนาะว่าตอนเด็กเนี่ยมันใช้ชีวิตยากลำบากมากเลย โอเค ผมขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะ โอเคครับ แล้วก็ในระหว่างนั้นผมก็อยู่ที่ทะเลสาบบิ๊กควินนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้โตเป็นอดัลเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เป็นเป็ดที่โตเต็มวัยอะ และตอนนี้ผมหาอาหารกินอยู่นะ เพราะว่าที่นี่มันแทบไม่มีอาหารให้กินเลย ปลาก็ไม่มี ผมก็เลยใส่ skill กินพืชมา มาหากินแตงโม เป็ดมันเวลากินพืชมันจะกินได้เฉพาะเบอร์รี่นะ ไม่สามารถกินอย่างอื่นได้ เป็ดค่อนข้างที่จะกินจุนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่นะ tier ห้าเลย tier พอๆกันกับ T-Rex เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมจะเห็นมี มีสไปโนซอรัสนะ ตัวหนึ่ง เพราะว่าผมไม่ได้ลงน้ำมาพักหนึ่งละ ผมเดินหาแตงโม และในระหว่างที่เราไม่อยู่เหมือนจะมีคนมายึดถิ่นของเราอะ เจ้าถิ่นต้องมีคนเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองลงไปเช็คดูนะ ว่าสไปโนตัวนั้นไปไหนนะ เหมือนจะตัวใหญ่อยู่นะที่ผมเห็นนะ ในน้ำไม่มี ตอนนี้ผมใส่ skill ดวงตาแล้วนะผมสามารถมองได้ไกลมาก เอ๊ะไปไหนแล้วเนี่ย ข้างหลังก็ไม่มีนะ ในน้ำก็ไม่มีอ่ะ อ๋อนั่นไงเห็นละ เอ๊ะทำไมมันยังไม่ ไม่มันไม่ใช่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้แต่ไม่เป็นไรอ่ะตบไปเลยนี่ไง นี่ไง มาหาถิ่นเราเหรอ เจ้าถิ่นต้องมีตัวเดียวเออตบ ตบอืมตบไล่ตบเลย ไม่สู้เหรอไม่สู้เหรอตบเออมันสู้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวมันหาจังหวะเหมือนกันนะครับ เฮ้ยข้างหน้ามีตัวอีก เดี๋ยวนะสไปโนเหมือนกัน ตบเออตบ เฮ้ยข้างหน้าตัวใหญ่ แสดงว่าตัวที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นสี่แบ็คเกอร์ อ้าวมีพวกแล้วหันกลับมาสู้เหรอตัวนี้ มาดิเอาตบ ตบ มันกัดเราเข้านิดเดียวอะเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันง้าง ต้องพยายามไม่ให้มันโดนมันง้างกัดโดนเรานะ อุ้ยโดนมันตบจนได้อะแต่ไม่เป็นไร ไปไหนละเดี๋ยวไล่ตัวน้อยก่อน ไปไหน โอ้ยสู้น้ำตื้นสู้ยากนะเดี๋ยวลอนมาน้ำลึกดีกว่า มาง้างมาเลยมันว่ายน้ำตามเราไม่ทันอยู่แล้ว มาโอ้ยตัวนี้อยู่นี่ มันให้ตัวหนึ่งเล่นข้างบนนะตัวหนึ่ง ดำน้ำลงไปเล่นข้างล่างอ่ะ เป็นวิธีที่ฉลาดอยู่นะ ถ้างั้นก็มาเลยเราต้องจัดการทีละตัว ไม่งั้นเรามีโอกาสแพ้ จะไปไหน นี่ไงตบตัวใหญ่ไปอ่ะตัวน้อยจะตายแล้วจะตัวเล็กจะตายแล้ว แต่ผมจะพยายามหลบ damage ตัวใหญ่ก่อนนะ อ่ะไปตบกระโดงหลังเลยเนี่ย เดี๋ยวฆ่าตัวเล็กตายก่อนอุ้ยโดนมันตบ มันให้ตัวใหญ่มาสกัดให้ โอเคตัวเล็กยังไม่หนี เดี๋ยวตามเลย ตามเล่นตัวเล็กให้ตายก่อนนะ ค่อยไปเล่นตัวใหญ่ต่อ ตบรัวๆตบรัว ตบรัวเออตบรัว ตบรัว ไปไหน เฮ้ยมันง้างมา อ่าไม่โดนตบสวนเออโดนมันตบด้วย คือเรามีหนี้แค้นกับสไปโนนะ ที่ผมมาไล่ตบมันก่อนเนี่ยไม่ใช่อะไรนะตอนเปิดคลิปมาแรกๆโดนสไปโนไล่อะ ผมก็เลยเออมีหนี้แค้นก็เลยไล่ฆ่าเลย อ้าวมันจะหนีละ โอ้ยโดนตัวใหญ่ตบ แต่ว่าผมไม่สนใจนะผมจะไล่ฆ่าตัวเล็กก่อน นี่ไงตาย มา ทีนี้ก็ตัวใหญ่ละ สู้ในน้ำเราสู้ได้ง่ายอยู่นะ เพราะว่าเราพลิ้วกว่า เฮ้ยมันง้าง พยายามอย่าให้มันง้างกัดโดนเรานะเพราะว่าสไปโนง้างกัดแรงมาก มา ตบแรกไปเลย ไปไหนละ ดำน้ำแน่เลย อ๋ออยู่ในน้ำจริงด้วย มา เอาว่ายไปไหนข้างหลังแล้ว ตบกระโดงหลังนี่ไงเราตบโดน มันง้างนะครับ ยังไงมันก็ว่ายน้ำตามเราไม่ทันนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ใส่หางว่ายน้ำด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เฮ้ยใครเชิญตีมาเนี่ย จริงด้วยอะไอ้สไปโนตัวนี้มันกลับมา เฮ้ยมันเกิดตรงนี้เหรอ เราเพิ่งฆ่ามันตายเมื่อกี้นี่ไง มันมาเกิดที่นี่แน่เลยตายแล้วเกิดที่นี่อ่ะ บ้าจริงทุกคน นี่มันไม่ใช่สองหนึ่งแล้วนะมันจะเป็น จะแทบเป็นสองครึ่งอ่ะ ถ้าเทียบแล้วก็น่าจะเป็นสองหนึ่งเต็มๆนั่นแหละเพราะว่า มันกลับมาอีกอะและก็ตัวที่กลับมาก็ยังไม่โต ผมไม่น่าไหวนะตอนนี้ นี่ไงตบไป โอ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไปพักบีดก่อนดีกว่า ไม่งั้นเนี่ย มีโอกาสแพ้แน่นอน ขึ้นฝั่งมาเราก็รอดได้นะเพราะว่าสไปโนก็ตามเป็ดไม่ทันนะ เดี๋ยวขึ้นมาพักบีดก่อนนะ ขี้โกงมากเลยคือตายตรงนี้แล้วเกิดตรงนี้อ่ะ แบบนี้ก็กลับมาแก้แค้นเราได้อ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพักบีดก่อน มันจะตามขึ้นมาไหม อ้าวไม่ตามนะ โอเคบีดเราหายแล้ว เดี๋ยวนอนก่อนนะ เอา stamina ด้วยนะครับ เฮ้ยไอตัวเล็กมา ไอตัวเล็กมา เดี๋ยวนะ อ้าวตบไม่โดนนะดิ จะไปไหนไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว คิดว่าจะหนีพ้นนะ เฮ้ยตัวใหญ่นอน อ้าวมานอนแบบนี้ก็สวยดิ มาตบนี่ไงตายเออเดี๋ยวตัวเล็ก ตีตาเองละ จะไปไหน แม่แกตายแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่แกแล้ว คิดจะหนีเหรอสไปโนหนีเป็ดไม่พ้นหรอก ไล่ตบรัวเลยนี่ไงตบเออตบ ตบรัว ตบรัวมันไม่ยอมสู้แล้วตัวนี้ มันให้เราตบฟรีเลย เฮ้ยเราตบไม่โดนเนี่ย ตบไปไม่โดนอีก เอ้า ทำไมตบไม่โดนล่ะทีนี้ ไม่โดนอีก ไหน นี่ไงเข้ามาขวางทางซะเลย ฮะ มันตบมาไม่โดนเรา โอ้ย มันตบโดนนะ เมื่อกี้ แต่ไม่แรง อ่ะ เลือดเท่านี้ก็สู้ได้อยู่แล้ว สไปโนไว้เท่านี้ ยังไงก็หนีเราไม่พ้นแน่นอนเนี่ย เราตบโดนหลายครั้งอยู่นะ อ่า โผล่ขึ้นมาแล้ว มา ตบ เออ ตบ แลกไปเลย ยังไงเราก็เป็นสาย defense เราถึกกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้ามันโตเป็น adult ก็น่า เราไม่น่าจะถึกเท่าตัวมันนะ ตบ อ้าว แดงแล้ว ตายแน่ ไปไหน อุ๊ยอุ๊ยกระตุก กระตุก ตบ ตบ แลก แลก นี่ไง เรียบร้อย ตายนะครับ ตายทั้งแม่ทั้งลูก ลูกกลับมาสองครั้งตายสองครั้งเลย คือครั้งแรกมัน มันเป็น sub แล้วนะ น่าจะประมาณ ก็ยังไม่ถึง sub แต่ว่าเกือบ sub อะ เกือบขั้น sub adult อะ แต่พอมันตายในเซิร์ฟนี้มันจะย้อนวัยมาเป็น มาเป็น สมมุติว่าอยู่ในหลอดวัยรุ่นเนี่ย ยังไม่ถึง sub ก็จะมาเป็นวัยรุ่นเริ่มต้น ถ้าเป็น ถ้าเป็น adult แล้วก็จะมาเป็น sub adult เริ่มต้น โอเค สำหรับวันนี้เราก็ยึดบ่อได้อย่างสมบูรณ์นะ สำหรับทะเลสาบบิ๊กควิน สไปโน โดนเราฆ่าตายไปเรียบร้อย กะจะมาชิงบ่อแต่ไม่ ไม่สามารถชิงบ่อจากเราได้นะ โอเค เดี๋ยวผมไปพักเลือดข้างบนดีกว่า มานั่งพักเลือดตรงนี้เนี่ยก็คือถ้ามีจระเข้มายังไงก็งับเราตายคำเดียว ถ้าเลือดเท่านี้ เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวลองหาภาพดีๆก่อนนะ เผื่อจะเป็นภาพหน้าปกได้อะ เดี๋ยวขึ้นไปพักเลือดข้างบน เอ๊ะ ตัวเราก็เริ่มมีแผลนะ หลังจากบีดหายเนี่ยก็มีแผลขึ้นจางๆ เดี๋ยวเติมน้ำให้เต็มก่อนนะ ถ้าน้ำไม่เต็มหลอดเนี่ยก็น้ำอาหารไม่เต็มหลอดเลือดก็จะหิวช้า ก็ถือว่าการเล่นครั้งนี้เนี่ยก็มาแก้มือกับการเล่นครั้งก่อนได้ดีนะครับ ครั้งก่อนไม่ได้สู้กับใครเลย แต่ครั้งนี้ได้สู้ ต่อไปเนี่ยก็คือหลังจากฮิวเลือดเสร็จก็น่าจะไปหาอาหารกินแล้ว บางทีผมอาจจะได้ย้ายที่ด้วยนะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยอาหารขาดแคลนมากเลย อ่ะ ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงจะต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ